ชาดกชาติที่ 233 สุลสาชาดก หญิงโสเพณีกับโจรสบายแพรบัวสดเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าผู้รู้เท่าทันก็แก้กันได้ท่วงที พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า ผู้ที่รู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ฉับพลัน ย่อมพ้นจากการเบียดเบียนของศัตรูได้ เหมือนไก่พ้นจากเงื้อมมือของแมว ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ โอ้ย โอ้ยละโน ย ละคนเอ้ยคนในโลกากวงโตไผมันนั่นเป็นใหญ่ อาศัยไผนั่นบ่ได้ตนแลนั่น แม่นเพิ่งตน หนอคนเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยหนอ เอาละมาฟังอีกเรื่องเรื่องหนึ่งเมืองไงพาราณสี ยังมีโสเพณีผู้ซาไกดังกองนามวสุรสานองคนงามประเทศซามีท่าสีอีก500คอยเปลืองปล่อยไก่ ยังมีจนปาหายเศร้าประเทศยอมรับบ่เคยมีคนจับออกระดมหาปนเศร้าเมืองผ้ากันยานลงขันจางคาจับเอาโจรให้ได้เมืองบ้านสิจูดีสุรสาผู้นี้เลือเลียดเพียวเห็น รถมีใจเพ่งหักอยากความนอนเฮียงสอนติดสินบนเอาให้ผู้จับโจรเขาปล่อยเอามาเป็นคู่สอนนอนกิ่งกอมผ้าไหม จนมาเห็นก็อยากได้เครื่องของเครื่องสุรสาแม่นสิเป็นพันยาสัวข้าวมาสอนจนกระทำที่อ่อนผ้านางได้ทรง เครื่อง โอ้ยเดโน ไปอวดเมืองอวดบ้านผัดผ้าเข้าปานาเงินก็มีอีกหน้าท่องคำอีกก็มีครบพี่สิผ้านางไปขวกหมูเธอดาดาวจนทั้งหัวถึงหาวเห็นพระนางทรงเครื่องพ่อมาถึงป่าไม้ จนเบาต่อพระนาง การที่มามือนี้พี่สิบอกทุ่นหัวผัวของนางเป็นโจรบ่เปลี่ยนแปลงพอดีพี่พานางมาพี่ขอที่สิบอกอ่อนพี่ประสงค์อยากได้ของน้องนั่นแต่งมา พี่สิขอบอกนางน้องพี่ขอโทษหลายๆเงินหรือทองในกายพี่สิขอนำน้องบ่ว่าทองหรือแก้วในแขนในคอให้นางย่อมอไปอายตนพี่เจ้าจะนานโสเพณีนางสิยานคิดออกอุบายก่อนสิตายนางขอจูบสมหนุ่มแก้มถือเป็นที่สุดท้ายนางสิตายกะบ ว่า ปรารถนา หักอายจนหายกะหักเพงจนกะเล่าจูบแก้มพิศวาสตามไม้นางกะพ่อใจซ้ายลูกประลมหลายครั้งคิดบังสมบังเลวจนใจเผลอแต่ความมวนใสขอวันบักอายบัดตอนท้ายต่อกันตีนนางยันแจ้งแก่หิมปากหูเพวจนกะง่ายหลังลงทวนลงทั้งไตนิทานทำสอนไว้เร็วไว้หูก่อนบาลีสอนก้าวไว้ จ้าแจงจังแจงโยจะอปติตังอัตถังคิปเปเมวะนิโย โพลติมจเตสัตตุสัพปทา กุกกโตวะวิลาหะ วิลาหิยาท่านเหตุการณ์หวนหูสัพพันจังพลพานโจรตกเหวมอดเมียนไปจมมอย หน่วยอาบายเด้อคุณยายเออ เออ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  โอ้ยนอ
พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า ผู้ที่รู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ฉับพลัน ย่อมพ้นจากการเบียดเบียนของศัตรูได้ เหมือนไก่พ้นจากเงื้อมมือของแมว